น้ำตกผาตาดนะครับ
อันนี้มีชั้นอื่นไหมคะ มีชั้นอื่นไหม
น่ารักสวยไปอีกแบบครับน่ารักน่ารัก น่ารักมากครับ เป็นน้ำตกเล็กๆน่ารักน่ารักครับ น่ารักน่ารักจริงครับ หลายหลายชั้น สวยสวยครับสวยแบบครับผม น่ารักมากครับ เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ สวยครับสวยงามครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆน้ำตกผาตาด อุทยานแห่งชาติศรีนครินทร์ ทองผาภูมิ กาญจนบุรีครับผม สวยงามครับ